ประกันอัคคีภัยบ้านไม่ได้ให้ความคุ้มครองแค่ในเรื่องของอัคคีภัยที่แปลว่าไฟเท่านั้น ความคุ้มครอง 6 ภัยหลักต่อไปนี้ไม่ว่าคุณจะทำประกันอัคคีภัยบ้านไว้กับบริษัทไหนก็ตาม เรื่องแรกคือเรื่องไฟไหม้ ไหม้จากตัวบ้านของเราเองทำให้ทรัพย์สินในบ้านตัวบ้านเสียหาย หรือไหม้จากที่อื่น ข้างบ้านไหม้แถวนั้นไหม้ไฟโหมลามมาเรื่อยๆ ก็คือภัยจากไฟไหม้ ฟ้าผ่าผ่าลงมาแล้วโดนความเสียหายกับตัวบ้านของเรา 3. ระเบิด อาทิเช่น แก๊สหุงต้มในตัวบ้านระเบิด หรือถ้าเกิดใครเคยจำเคส 3 จังหวัดชายแดนที่มีโรงงานพลุโรงงานดอกไม้ไฟอะค่ะโอ้โหระเบิดพุ่งปุงปังปุงปังมาโดนบ้านชาวบ้านให้ความคุ้มครองในตัวบ้านเราภัยจากการเฉี่ยวชนของยวดยานพาหนะหมายความว่าบ้านใครที่อยู่ติดถนน ทางแยก ทางสามแพร่ง แล้วมีรถพุ่งเข้ามาชนให้ความคุ้มครองตั้งแต่ตัวรั้วบ้านเลยนะ ส่วนข้อต่อมาเป็นในเรื่องของภัยจากอากาศยานหรือวัตถุที่ตกมาจากอากาศยานคืออะไร เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ อะไรก็แล้วแต่ที่มันบินอยู่ข้างบนน่ะ ที่มันมีการควบคุมเป็นอากาศยานนะคะ ตกลงมาโดนตัวบ้านเรา ตั้งแต่หลังคาอะไรต่างๆ ในตัวบ้านให้ความคุ้มครองหมดเลย ภัยเนื่องจากน้ำคืออะไร มันไม่ใช่น้ำท่วม ภัยเนื่องจากน้ำเนี่ยคือน้ำที่ตกจากข้างบน ไหลจากข้างบน หรือสาดมาจากข้างบนลงข้างล่าง เช่น ฝนตกฝ้ารั่วฝ้าซึมขอบระแนงที่มีช่องลมแล้วมันน้ำฝนมันแบบซัดเข้ามา อันนี้คือภัยเนื่องจากน้ำ 4 ภัยธรรมชาติ คือเรื่องแรกในเรื่องของลมพายุ 2. น้ำท่วม 3. แผ่นดินไหวและ 4 ลูกเห็บติดไว้ด้วยอีก 20,000 บาท ซึ่งภัยธรรมชาติตรงนี้ค่ะ ถ้าใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง คุณสามารถซื้อเพิ่มได้ บริษัทประกันก็จะคิดเบี้ยตามทุนที่คุณเลือกซื้อ ถ้าเราทำประกันไว้เริ่มต้นแค่ 1,074 บาท เวลาเกิดเหตุพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาให้ความคุ้มครองเป็นหลักแสนหลักล้าน เพราะทุนสูงสุด 1,800,000